สวัสดีครับ ช่องเสียเอกพารวยด้วยครับ มือนี่มาฟังแม่คู่และเสียเอกนะครับ ผมมารวมยินดีไปน้ำกันนะครับเนาะงวดนี้เต็มๆนะพี่น้อง FC ครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับจะได้บ่พลาดคลิปครับผมครับผมไปฟังกันครับโอ้ได้รางวัลที่ห้านะครับเนาะ
ยักไว้ยักไว้ยักไว้
รางวัลสุดท้ายป่วย
เอ้ ยล่ะ
อันเดียว
หกหนึ่งเก้าศูนย์มาอีกแล้วเก้าศูนย์
อ่าแม่คู่ก็ได้นะครับเนาะเออ
แต่งตัวมาสุภาพ
ว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยัง
ค่ะว่าเป็นหยัง
เอ
ว่าแล้ววันที่หามาแล้ว
อ
ดีใจไร
แต่ดีใจ
วันที่
เอา
กับแม่
หน่อย
มันเมียนบ่สัน
ค่ะ
ครับผม
เออเออ
นี่เห็นบ่
เต็มเต็มๆเลยเนี่ยครับ
เก้าเกตหกหนึ่งเก้าศูนย์
เออ ได้รางวัลที่หานะครับ
เมียนอีหลีบาทเนี่ย
เออ เต็มเต็ม
เก้าศูนย์ออกแล้วแล้ว
ป้าดหนึ่งเก้าศูนย์
เอาไปโค้จับไปด้วยสู้ไปด้วยสู้ไปด้วย
เออคักคักคักไปยังไง
เอาไปทางใดล่ะ
เออ ครับ
ใบ สองใบค่ะ
อ้าวครับติดตามช็อตเด็ดครับ
รางวัลที่ห้าหนึ่งเก้า
ตรวจ
รางวัลที่ห้า
ศูนย์
ตรวจตรวจล็อตสุดท้ายที่แม่คู่นี่
ตรวจบ่ทันแล้วอยู่
เออ
อ่า
เอารางวัลที่หานะครับเด้อ
ตรวจเรื่องเก่ากับเก่าศูนย์อัน
ครับ
ครับ
เ
เอาหนักหลายหนึ่งเก่า
ครับ
ออ
กับเก่าศูนย์
เก้าเจ็ดหกหนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์ปูมีรางวัลดีๆครับเนี่
เอ อ
กลัวมันมีรางวัลเนาะค่ะเนาะเอ้ย
ยนี่นี่ครับ ครับผม
มีรางวัลกี่ลีครับผม
ครับผม
เก้าศูนย์เลยค่ะเก้าเจ็ดหก
เอ้า ความสูงของผู้ไอ้เอ
อ่าหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งร้อย้เก้าสิบ
ยหนึ่งเก้าสิบเอาแล้วครับพี่น้อง
เออความสูงของปวนท้าวเวส
รางวัลที่ห้า
รางวัลที่ห้าแตกแล้วครับ
สุวรรณ แตกแล้
แตกแล้ว
วยัง
สองใบที่แม่คู่นั่นนะสองใบ
สองใบ
อ่ะสองใบครับอ่ะ
อ่ารางวัลที่ห้า
รางวัลที่ห้าแตกแล้วครับสองใบอ๋อ
ตรวจว่าด้านเหมือน
รางวัลที่ห้า
หอบ หอบไปแล้วก็นี่เลี้ยนออกมาเลยแม่คู่ดีใจไร
มันแมน
ครับ
รางวัลนะ
เออ
มาแซว
ครับผม
เปิดประตู
แตกอีกแล้วครับแตกอีกแล้ว
เปิดประตู
ตรวจท่านได้แล้วด้วยดิตรวจท่านได้แล้วด้วยดิ
ประตูเขาว่าประตูเขาบ่เปิด
หัวแล้ว
<laughs> ขอครับเปิด
เนี่ยแม่นะความสูงตัวตัวอันยังค่ะเวทหนึ่ง
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
ร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเผาเต็มเต็มๆ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
โอ้ยยายก็ได้แสนหนึ่งยายได้ก็ไปอีก
ครับ โอ้ เอา
กูนี่เสียตอนน้ำเลยกูได้กูว่า
เอาเอาตัวน้ำดีครับวันนี้
กูว่ามันยังเสียว่าเขาจะถึงแสนหนึ่งให้เจะมุดน้ำ
ครับผมโอ้ว่าดีใจ
มีรางวัล
บอกบอกให้เสีย
ครับพี่ครู
นี่เห็นบ่แม่มีรางวัล
เอก
มีรางวัลดีๆ
เห็นบ่
กูบ่
นี่นี่เลขรถ
กูวางไหนสิให้บักเสียเอก
อืม ครับจากเก้าศูนย์เนาะ
เขาเอกยิ้ม
ไม่ยังอีก
เอา
ยิ้ม
เอาเอารถสองคันขึ้นมาเครื่องกันเนี่ย
ยิ้ม ยิ้มยิ้ม
ครับ
ยิ้ม
พอดีฝันเกี่ยว
ฝันเกี้ยว
อันกูวางสิให้บักเสียเอกไปเอาน้ำรถ
แล้วก็ได้เพิ่งไปไปมาใหม่ผ่อนครับผม
โอ
มอเตอร์ไซค์ห่างเด้อ้ว่า
ได้
ครับผม
ซั่นว่า
เต็มๆครับผม
ได้เต็มเต็ม
ครับสองแสน
ให้
ๆครับ
ให้บักเสียเอกให้บักเสียเอกไปเอาน้ำรถมอเตอร์ไซค์ห่างเด้อแล้วว่า
ครับผมนั่น
เสียเอกนี่หนึ่งแปดนี่ซื้อซื้องวดกว่านึงซื้อหนักครับครับ เสียเอกนี่
แม่นครับงอนนี้น้ำนี่คือเก่าครับ
ยายวางไหน
อ่าน้ำคือเขา
ย่างบ่ได้ให้บักเสียเอกมัน
วันนี้มันเป็นเลขรถความมึงเลขรถ
บัดนี้ก็ของมาฝันเกี่ยวความ
ได้สามล้าน
แม่นครับ
เอา
บอกไปสมพรอยู่เอา
ไปซื้อเลย
ครับ
แม่สมพรเอาเด้อน่ะสิบสี่กับสิบแปด
ได้หลายวันนี้ก็เสียเอกเองวันนี้
ได้สองแสนครับผม
สองแสนเอาเมสเซเบอร์เลยครับ
ได้แสนหนึ่ง
เราจัดไปครับเออกลับมาเมื่อนี้ก็มาร่วมยินดีกันแม่คู่อีก
เนี่ยตัวเดียวกันนะครับนี่นะ
ครับไม่ไหม ครับผม
แกแม่นไก่สิห้องขึ้นมาแล้วนก
นะป้ายตัวเดียวกันนะครับ
พอดีผู้ให้รางวัลอีหลี
แก
อ่าให้รางวัลนี้ครับหนึ่งเก้าศูนย์เป็นเลขความสูงเลยครับ
ผู้ให้ ดี
ครับ
ความสูงของท้าวเวสสุวรรณหนึ่งเก้า
อ่า ครับเอา
เออหนึ่งเก้าศูนย์
ศูนย์
นี่ครับเด้อ
แล้วก็ตรวจเมื่อกี้ความ
ใครของใคร
ของเมีย
ของแม่คู่ครับ
เออหมาน
เต็มเต็มเลย
ตรวจอยู่ตรวจตรวจแล้วเอามันแม่นเราไปเอาเอา
กำลังตรวจอยู่
เก้าเจ็ดหก
เอาเอา
เอกเขาขายเก้าศูนย์ได้ล่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์
หกตัวค่ะ
หกตัวนะครับ
เออเต็มเต็มเลยครับ
ครับมาร่วมยินดีกันแม่คู่ครับเนาะ
รางวัลที่ห้าสองใบค่ะสองใบด้วยค่ะ
ครับ
โอ้ยถึงเลขแสน
เด้อ
แตกแล้ว
สมาแมน
หนึ่งเกือบขาดพอดี
เกือบขาด
เอาสองใบครับเออกับรางวัลที่หาสองใบแล้วครับ
ใหญ่เลยมันมันหมาหน่อยตายเสียเอกมันมัน
ดีใจจนเกือบขาดยาย
ครับ แต่ว่าตรวจกันได้แล้วอยู่
นี่ตัว
ตอนแรกว่าสิว่าสิว่าเอาสิแปดปูว่าเอาน้ำมะพร้าวมาล้างปาก
อืม
แม่ครู่ถึงไปหลายบ่ครับมันเก้าศูนย์ที่ตรวจท่านแล้ว
เก้าศูนย์หลายอยู่ค่ะเพราะถ้าตรวจ
หลายอยู่ครับกับว่ารุ่นกันเวียครับเออบ่แม่นว่าจะถือคำนี้
ค่ะ เก้าเจ็ดหกนะคะเก้าเจ็ดหกหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าศูนย์
รางวัลที่ห้าสองใบนะครับผม
มีรางวัลดีๆครับ มีรางวัลดีๆครับ
ตรวจกำลังตรวจค่ะเพราะว่าแม่ครูว่าสิขึ้นหัวเพราะนั้นเกินว่าดิปูว่าไปตรวจ
ครับ
โอ้ยจะไปตรวจกันหน้าแบบนี้
มันแล้วมัน
เออเดี๋ยวตรวจว่าแล้วไปตรวจอีก
ครับ เออ
ถ้าได้มาเซอร์ไพรส์
เอาเกวันเข้ามาแล้วครับ เกวันเข้ามาแล้ว
เก้าเก้าศูนย์มันก็ไร
เซอร์ไพรส์
ครับผม
ได้อยู่ค่ะได้หนึ่งแปดอยู่
ได้หนึ่งแปดอ่า แต่ว่า
ไปนับกันกับเมียค่ะนับกันสามคน
โอ
ไปน้ำกัน้สามคนเนี่ยล่ะ
ครับ
คุณยายไปไปนอนบ้านนะก็เลยว่าบอกกันทั้งหมดคุณยาย
ครับผม ครับผม
อันพวกนี้นั่นปูว่าฉันน้ำมะพร้าวเอาน้ำมะพร้าวมาล้างปากแนวสั่น
ครับ
ปากก็เป็นแปดตัวน้ำก็เป็นหนึ่ง
เออ
เอาสิเอ๊ะมักเลขตัวไหนเอาปูว่าคือเป็นหยังปูก็ย่ำเสียเอกแท้
แต่กระเตียนห้างนี่ดิแต่
อืม
แล้วก็แตงห้างไปเอา
กระเตียนขั้นนี้มันห้าง
อืม
ซะ
กำลังกำลังสอบอยู่นี่
มันห่างอีหลีนี่
ครับ
แต่กระเตียนมันห้าง
เขาถ่ายคลิปอยู่หันได้บ่จำได้บ่
ออกเต็มเต็มๆเลย
ปูเสียเอกน่ะมันเอารถไปเฉียวคนมันเป็นเจ้าของขอคาซ่อมรถแน่ย่ายว่า
ครับ
เอา
เออ
ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ห่างไปว่าซั่นเอ้าเอกมอเตอร์ไซค์บ่แม่นสิบแปดบ่เนาะ
ให้ให้ ไปขี่มอเตอร์ไซค์
นี่ว่าออก
เออครับผม
ก็ได้ถามว่าวัน วันตัวไหน
นางเว้ากันเรื่องหอนะ
สิบแปดพะนะเอ้าเลขที่สมออก
ครับ
เพราะว่าทะเบียนรถสองคันนี่มันคือกัน
สิบแปด บันให้ให้หนึ่งเก้า
ครับ
เอกเลยว่า
ให้หนึ่งเก้าก็เลยขอ
เฮ็ดมาปีเดียวกันบ่คือมันเป็นโตเดียวกันน่ะนะ
เงึดไหลาย
ครับผม
อืม
เอกเจ้าซื้อ18นะวันนี้วันสินอนแล้วก็เลยซื้อ18ไว้นำยานบ่ได้ยาน
ครับผม
เออ
ยานเสียเอกบ่แบ่ง
ยายบอกหลานวางไหนยายก็ฝันดีดีว่าซั่นว่า ยายฝันว่าผู้บ่าวมามักยายแหมอายุจังได้สี่สิบแปดปีแม่เอก
ไปยืนคู่เสียเอกไปยืนคู่
ผู้บ่าวมามัก
ผู้บ่าวสำน้อยมามัก
ไปยืนสามคนเดียวอ่ายืนสามคน
ผู้ว่าสิผู้ว่าจำได้อายุ 18
เขากลางครับเขาเสียเอกเขากลางครับเดี๋ยวท้ายรูปเขากลางเขากลางครับ
ครับนี่ครับ
อ่าเกวันยับเข้ามา
ครับ
ครับนี่ผู้คนโชคดีนะครับเก
ค่ะ
แม่เซเวอร์ถึงตัวไหนครับ
แสนหนึ่งค่ะ
หนึ่งแสนเย
เอ้ยแสนแตก
แต้กไปทำกันครับผม
อ่าเกวันครับเสียเอกจะร่วมกันเป็นสองแสนนั่นไหมครับ
แสนแตก
บ่
เกือบบักสามแสน
หรือคนละคนละส่วน
ชนละส่วนค่ะ
เว้ยคนละส่วนอีกครับ
เพราะว่าของของว่าชนละส่วนกัน
เออ เออ
เบ้ยครับมาเอา
ก็แตกจังไหนเบิ่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เต็มเต็มๆอ่ามอไซค์ห่างเข้า
เอาละ
ไปเอามอเตอร์ไซค์หัก
มาอยู่
ครับครับครับ
บัก
โอ้
เพราะว่า
เสียเอกซะให้บัก
เต็มเต็ม
เพราะว่ามันรู้เลยมันรู้แล้วหันเลขออกตัวนี้
เสียเอกซะพะนาวา
แต่ผู้ผู้มันถือมันยังบ่ห้องเพราะว่ามันรู้แล้วว่า
ครับผม
ดีใจหลายโอ้ย
วางไหน วางสิละ
เจ้าถือเลขแม้แต่ถือตัวไหนสิบแปดนั่นนะ
โอ้ย
เ
เสียเอกเสีย
เอ้าเลข
ออ
เอกวางสิ
ออกสิบแปดบอกให้ว่าสี่แปดนั่นน่ะ
ซื้อให้มันได้
ครับผม
นะ
สักอย่างจากสามล้าน
ครับ
เพราะมันมันไม่ได้ใส่เงินหลายได้แม่ว่า
ครับ
เออจัดเลยนะ
สี่หมื่นนี่ขาดอยู่พันเดียว
อ
ได้เงินสามล้านไปเอาตัว
เออ
ื
เดียวเลยหนึ่งแปดใน
ม
เนี่ยเต็ม
ลางนี่
ครับ
เต็มเลยคุณยาย
ไปเอาหนึ่งแปดลางนี่คือสิไปเอาบนก็ได้
เออ
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ
ครับผมเต็มเต็มเลยนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวรวยไปนำกันงวดนี้
บ่ แม่ไรใส่บักบัดมันสิรวยซะดอกครับว่านั่น
อ๋อครับผม
เพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ทางช่องมาร่วมยินดีครับเสียเอก
เอาพอเอาได้เอาพอเอาได้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับ
ครับครับไอ้แม่คู่แม่คู่กับพึ่งได้แม่แม่มันมัด
เดี๋ยวว่าไปตรวจก่อนค่ะเก้าศูนย์ของแม่ครู่
ครับ ถึงกันวันนี้หาเอ้าเจวันก็สิบ่ยอมแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวนั่งตรวจกัน
บ่ยอมแม่ครู่ค่ะต้องไปตรวจเก้าศูนย์ก่อน
หลายอยู่เด้
ต้องไปตรวจเบิ่งนะครับเนาะ
เพราะว่าเสียเอกนี่เพิ่นก็สมหวังอีหลี
เพราะว่าเอาไปแล้วแล้ว
ครับ
ครับว่าเพิ่นฝันเกี่ยวรถนี่
คนละเครื่องกับปูเลย
ครับ
เพิ่นนำ18มาตั้งงวดที่ผ่านมาเพราะว่างวดที่ผ่านมายิ้มก็เคยทำคลิปเพิ่นอยู่
แม่นครับ ครับผม
ครับงวดนี้เพิ่นก็มามาฝันซ้ำอีก
ฝันซ้ำอีกครับผม
ครับมาถึง18ผู้เดียวเอาเสียเอกก็ซื้อแปลกหมู่แท้ว่ะอ่า
บ่แม่ถามอีกคำหนึ่งวางใดเสียเอกแต่ถ้านำเลขมานำตัวใด
คือบ่คือหมู่ ครับ
นำผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบว่าซั่นว่าผู้ใหญ่หมู่สิบแปลว่าจังไดสิบนั่นเด้สิบดอนๆนั่นเด้ยายพะนะว่า
ไอ้เด้อ ก็ได้เลขเอ็นเลขเลขที่บ้านนี่ดีครับหมู่สิบ
อัน แต่ว่างวดนี้ผมผมบ่ซื้อดอกพะนะ
ครับ
หมู่สิบผมก็บ่ซื้อเสียจวนก็คือกัน เป็นพ่อสอเกิด
ครับ
แมวจากบ่
เสียจวน
พศเกิดเสียจวนครับผม
อ่าสิบนี่มาจากไส
อ่า
ผู้ให้
ครับผู้ให้เฮ็ดห่อเขาวห่อลงถุงลงท่านร้อยเจ็ดสิบถุง
ครับแม่น
อืม
ครับ
ตีใส่กัน
อืม
เออร้อยเจ็ดสิบถุง
ได้เลยครับ
อืม
หนึ่งเจ็ดศูนย์แม่นบ่
แม่น
ครับ ปูย้ำมาจนตลอด
หนึ่งเจ็ดศูนย์ยายก็เห็นอยู่
ครับ
มา ยิ้มผ้าด้วยออกมาอยู่ยายก็เห็นอยู่ เอ้า
ครับ
ครับ
จังนี้จังสิมาเป็นจังซี่แม่ว่า
ถ้าเกินก็เกินถุงหนึ่งสิบเจ็ดก็เป็นสิบแปดค่ะ
ครับ
ครับ
อ่านั่นล่ะมาที่นี่ยายก็เลยว่า
อืมเต็มเต็มเลยครับ
ค่ะ
เอ้า เนี่ยเฮี้ยงกันสองลองอยู่นี่คือปู่เขาบอกให้บักเสียเอกไปเอาไปเอามาแล้วมันทัวซะเสียเอกว่าซั่นว่าเสียเอกเลขหยังล่ะสิบแปดพะนะ
สิบแปดกับสิบสี่
โอ้
บอกพี่สมพรอยู่
ยสิเว้าคักๆซะดอก
ครับ
ครับผม
พะนะนั่งรถไปนำหลานเฮาสิไปอั่นวางศิลาฤกษ์แม่นบ่
ครับ
ครับ
เอกเอาจังซี่ซะแม่ฝัน แม่ไปนอนแม่แม่นอนหลับดีดีแม่เลยฝันว่าผู้บ่าวสำน้อยมามักแม่ อายุหลายปานใดละยายพะนะว่า
เออ อืม
สิบแปดปีว่า
สิบแปดปี
โอ
ซั่น
วัด้นี้แห้งคักอ่ะ
เกิดหลาย
ครับ
ปูให้แม่แซ่บไปนอนอยู่หน้าบ้าน
เออ
ปูให้แม่แซบเวอร์ว่าบ่ต้องกลับบ้าน แม่แซบเวอร์มารอบสุดท้าย
ครับ
อ่านั่งแกงแว่นบ่ต้องกลับ
ครับ
มานอนเฝ้าหัวปูเพราะว่าหน้าบ้านแม่ครู่เพิ่นเฮ็ดไหม
เหมือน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 เลขที่
ครับบ่มีประตู
อ่า
ครับเอายิ้มได้ถามมาเอ้าปูใส่แม่แซบเวอร์นอนใส่เฮียนทุบแล้วอันประตูทุบแล้วบ่มีประตู
ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สี่
เอ้าป้ายหน้าบ้านบ่ได้ทุบดิปูว่าจำได้บ่ครับ
ครับ
อ่า
เออเตรียมเตรียมนี่เนาะ
ปูบอก ปูบอก
เต็มเต็มเลยครับผม
ครับแต่ว่ายิ้มไปซื้อได้หาเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์บ่เอาครับ
หนึ่งศูนย์เอา
อ่าครับ
เลขรถเจ้าของอะครับ
ไอ้ยังไง
เลขรถเจ้าของ
เลขเจ้าของ
เลขรถเจ้าของก็ซื้อแต่ศูนย์หก
เออเลขเจ้าของกระแท้
ครับอ่ากับหนึ่งสี่ครับเพราะว่าสี่หนึ่งศูนย์หกมันบ่ครับ
เออ แมน
อ่าหนึ่ง
แล้วเราซื้อ
มันยังไง
ศูนย์
ซื้อบ่ครบตับ
มันยังไงก็ต้อง
อ่า
แตกเลย
ติดตามปูเพราะว่ามาอีหลีเลขปูนี่
ครับ อ่า
ครับ
มาครับเขาบนเขาล่างวะนี่
บัดนี้เนี่ยเราลองเพลงเราลองเพลงวางไหนให้สิบเก้ากับมาออกสิบแล้วว่า
ครับเนี่ย
รถหนึ่งแต้ม
แล้วว่าเรา
ครับผม
บัดใดงวดบางหนึ่งหันเห็นบ่แล้วเราให้เงินแม่มันบ่
ครับ
ให้เงินแม่หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
กับพี่น้องที่กับ
แม่สมพรฝันยี่สิบ
วิเคราะห์ช่วยกันค่ะคำบอกคำจาปู
ครับมื้อนี้เขาก็มีช็อตเด็ดมีช็อตเด็ดแบบได้เฮ่
เอา เอาเอาเอาไว้เอาเอาไว้ให้มันออกแม่สามสามศูนย์แม่บัดที่ผู้ผู้ปะขาวเพิ่นไปนั่นแม่เพิ่นให้เพิ่นให้สักศูนย์สามเก้าพะนะ
ครับมีได้เฮ่ ตรวจกันได้แล้วได้แตงโม ตรวจกันได้แล้ว
ค่ะ
เอ้ยงวดงวดนั้นเพิ่นก็ให้คักเด้
ครับ
บัดที่นี้มาให้สร้างเสยเห็นบ่
ครับ
ให้สร้างเสยอยากได้พญานาคฟรีว่าซั่นพอสิเอาพญานาคฟรีได้หนุกแกนแว่นว่าซั่นให้สิบเก้าก็มาออกสิบ
ครับ ครับผม
นอพะนะว่าปู่ว่า
ครับ ครับ
งึดหลายบอกเสียเอกไปเอาเลยไปเอาน้ำรถคันนั้นล่ะรถมอเตอร์ไซค์นั่น
รถไอ้
ครับ
ตั๊กแตนนั่นพะว่า
แม่นาคน้อย
นั่น
รถสองคันนี่ก็ได้ทะเบียนมาพร้อมกันที่คุณแม่เนี่ย
ครับได้เรียนมาพร้อมกัน
แมน
ครับ นี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดคือกัน
แต่ว่างวดสิมานี่เขาต้องไปฟังปู่เว้าบ่
ถ้ากระแตนห่างบอกเสียเอกยังไง
ครับ
ค่ะก็ต้องฟังค่ะ เพราะว่าเพื่อมีช็อตเด็ดค่ะ
เฮาเฮาต้องไป
รถปูรถแม่คู่ขั้นนั้น
เออ
หกหนึ่งหกก็ได้อยู่ค่ะ
ขั้นแดงบ่แม่นเด้แดงม่อขั้นแดงปูกับว่าฝันว่าพี่ชายตามมือเมื่อคู่ฝันได้กุ้งแม่นบ่
เออเออ เออ
ฝันขึ้นเดียวกันว่า อ่าสร้างด่วนสร้างเฮ็ดหัวเนาะ
อืม
ครับ ว่าฝันว่าพี่ชายขี่รถคันของปูไปแพงหลายแม่คู่ห้องนํครับ คนก็ซื้อมาค่ะ071แม่นบ่ครับเพราะว่าคันกลับไปกลับมามันก็เป็นเลขตัวเดียวครับไอ้ห่อเข่าถุงลงท่านนี่ครับนั่น071 สลับเด่นกับ71
นั่น อืม
70 1001 ครับ ปูบอกเขาทั้งบนทั้งล่างคือรถมาขาวเป็นว่ามาขาวหนึ่งแปดกับเขาด้วยครับมัน
เขาเต็มเต็มๆเลย
ขั้นมาขาวเตรียมเตรียมๆครับ
ครับนั่นแหละ
นั่น
คันซื้อครบเดี๋ยวได้แน่นอนครับผม
บัดที่นี่เฮาขึ้นไปถามปูเฮาขึ้นไปถามปูจักหน่อยนี่ ไปเซิ้นปูย่ายนกแกงแง
เมื่อนี้เสียเอกกับเกียวันว่า
นกแกงแงบ่เมียดอกมื้อนี้นกแกงแงสิขึ้นไปถามปูซะก่อน
มีรายการช็อตเด็ดเป็นว่าเจวันเสียเอกอ่าแมนครับ
เออ
ครับ
มีช็อตเด็ดนะครับ
ค่ะก็สิได้รวบรวมไอ้ต้นเงินแม่นบ่เสียเอกสำหรับที่
แม่นครับผม
FC เพิ่นโชคเพิ่น
เฮาสิไปวัดใดก่อนมื้อนี้
อ่าไอ้ที่เพิ่นร่วม
ครับ
แม่แม่
มา
ร่วมร่วมกันมา
ครูสิพาเฮาไปวัดใดก่อน
สร้างค่ะท้าวเวสสุวรรณ
บ่ได้ไปครับมื้อนี้บ่ได้ไปนะครับเด้อก็สิอยู่หอนี่แหละครับ
เอ เอ
ครับ ครับอันนี้เป็นมาร่วมยินดีครับเสียเอกครับไปเกวันเนาะครับ แม่คู่ร่วมยินดีไม่ไม่สดๆครับรางวัลที่หาแตกอีกแล้ว ที่เห็นเห็นเนาะครับเนาะ
นี่แม่ ตักกะแตนห้างแม่นี่แม่ตักกะแตนห้าง
สองใบครับสองใบนะครับรางวัลที่หาครับขันบุญบ่หลาย
เงิดคัก นี่นี่จะไปให้แม่
ขันบุญบ่หลายก็บ่ถึงเนาะครับเนาะเลขหกตัวบ่แม่นว่าสิถึงง่ายๆ ครับผมอ่านี่แหละครับที่ไปที่มาของหนึ่งเก้าศูนย์ครับหนึ่งเก้าศูนย์แตกจนได้เนาะเสียงวันเนาะครับเป็นความสูงของอ่าหุ่นจำลอง หุ่นจำลองของอ่าท้าวเวสสุวรรณครับที่ปูเพิ่นไปให้โชคให้ลาภอยู่วัดปูเทท่องเมื่อวานนี้ครับ ครับผม
ครับนี่แหละครับนี่รถแม่นาคหน่อยก็ห่างอีหลีนะครับเนาะเป็นเลขรถสิบแปดนะครับเนาะครับตรงกันนะครับเนาะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ ผมสิได้บ่พลาดคลิปครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ